And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you.
สวัสดีครับฝากเพื่อนๆและน้องๆเข้ามากดถูกใจแฟนเพจทาง Facebook ของพี่ฟอร์ดด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ที่ทางเพจนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Hotwheel Thailand ทุกคนนะครับมาพบกับพี่ฟอร์ดสายไปนะครับวันนี้วันเสาร์นะฮะก็วันหยุดเดี๋ยววันนี้พี่ฟอร์ดจะมาแต่งรถกันแบบสดๆในคลิปวิดีโอนี้นะหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะสำหรับคลิปแต่งรถจะมารีวิวอย่างเดียวนะซะส่วนใหญ่นะครับแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ฟอร์ดจะมาแต่งรถกันสดๆนะฮะจะมาเปลี่ยนล้อด้วยแล้วก็จะมาติด decal ให้กับรถคันนี้เลยครับนี่เลยคันนี้จะเป็น Porsche 934 Turbo RSR นะเป็นรถกบเป็นงานของ Hot Wheels นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งคันนี้กันจะมาเปลี่ยนล้อที่พี่ฟอร์ดเลือกใช้นะครับพี่ฟอร์ดจะใช้เป็นล้อ5ก้านนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นล้อ5ก้านสกรีนลายยางสีน้ำตาลไหมออกจะเป็นสีทองทองเข้มๆเล็บดำนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนล้อเดี๋ยวเราจะต้องเจาะท้องกันก่อนนะสำหรับน้องๆที่ยังไม่เข้าใจในการเปลี่ยนล้อเจาะท้องเดี๋ยววันนี้พี่ฟอร์ดก็จะสาธิตให้ดูอีกครั้งพี่ฟอร์ดจะสาธิตจนกว่าน้องๆจะทำกันได้นะจะเอาให้เป็นกันทุกคนเลยเพราะว่าช่องของพี่ฟอร์ดก็จะสอนเกี่ยวกับการโมรถนะครับก็จะสอนให้น้องๆทำเป็นเราอธิบายกันแบบเข้าใจง่ายๆก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาติด decal ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาติด decal เป็นช่อง Channel Hot Wheel Thailand ของเราเป็น YouTube แล้วก็จะมีเป็นโลโก้พี่ฟอร์ดสายเปย์ด้านหน้ากระโปรงแต่ก่อนอื่นเรามาแหกแพ็คเจ้า Porsche 934 Turbo RS คันนี้กันก่อนครับว่าตัวรถมันจะงดงามขนาดไหนพี่ฟอร์ดขออนุญาตแหกแพ็คเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาคันนี้ใส่กล่องแล้วก็จะตั้งโชว์นะครับเพื่อเป็นรถที่เอาไว้อยู่ในคลิปทุกคลิปเพราะว่าจะเอามาตั้งโชว์ให้กับน้องๆเป็น เหมือนสัญลักษณ์ของ Hot Wheels Thailand ของเรานะครับนี่ล้อก็จะลื่นๆหล่อๆหน่อยนะตัวนี้จะมี part กว้างออกมาหน้ามันก็จะออกเป็นแบบรถกบนิดหนึ่งเนาะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเจาะท้องก่อนเดี๋ยวพี่ฟอร์ดขออนุญาตเอาตัวรองกรีดมาวางไว้ก่อนแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาเจาะท้องกันเลยนะครับตอนนี้พี่ฟอร์ดได้เสียบปลั๊กหัวแรงไว้เรียบร้อยแล้วเรามาเจาะท้องกันเลยครับนะถ้าเราไม่เจาะท้องมันก็จะเปลี่ยนล้อไม่ได้นะครับผมหัวแรงนะครับน้องๆถามกันเข้ามาเยอะครับว่าใช้กำลังไฟเท่าไหร่ของพี่ฟอร์ดใช้เป็น30วัตต์ถึง130วัตต์สูงสุดราคาก็อยู่ที่ประมาณ130กว่าบาทแล้วแต่ร้านค้านะครับหาซื้อได้ก็ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปหรือร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพราะมันเป็นบัตรกีจี้เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับตอนนี้ก็เริ่มขยับแล้วเดี๋ยวนะขออนุญาตแกะก่อน ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับอย่างที่พี่ฟอร์ดบอกน้องๆก็ควรจะระวังนะหรือถ้าอายุยังน้อยนะครับก็ให้ผู้ปกครองช่วยในขั้นตอนนี้แล้วกันนะครับออกแล้วหนึ่งข้างนะครับส่วนข้างที่2ครับ ต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งเนาะทำรถนะครับรายละเอียดมันเยอะครับ ก็จะสอนกันไปแหละสอนกันไปเรื่อยๆแหละจนกว่าจะเป็นกันไปข้างหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาแปลกๆกันมั่งครับมาแต่งเป็นรถเก๋งนะฮะหลังจากที่แต่งกระบะกันหลายคันแล้วนะครับออกแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่ฟอร์ดขออนุญาตชักปลั๊กหัวแรงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไฟไหม้บ้านยุ่งเลยนะครับผมโอ้ยร้อนมากๆก็เนาะอย่างที่บอกครับเจาะท้องเสร็จก็เราก็ดึงออกมาเลยครับชำแหละครับผม นี่นะเราก็จะได้แบบนี้ครับตัวรถก็จะเป็นมาแบบนี้นะมันก็จะอ่ะโอเคยังไงต่อล่ะทีนี้ถอดล้อครับงัดแกนล้อขึ้นมาอย่างที่พี่ฟอร์ดบอกใช้ไขควงปากแบนหรือกรรไกรก็ได้นะครับผมงัดขึ้นมาครับ ปึ๊กนี่ออกแล้วเห็นไหมง่ายมากๆปึ๊กออกแล้วครับอ่ะโอเคมาเรามาใส่ล้อกันครับวิธีการใส่ล้อตัวล้อใส่กับแกนล้อแล้วก็ใช้ไขควงปากแบนนะฮะงัด ตัวเขี้ยวนี้ออกนิดหนึ่งนะครับสำหรับงานของ Hot Wheels โอเคครับอย่างที่เราได้แล้วหนึ่งข้างใช่ไหมทีนี้เราจะมาใส่ล้อหลังกันนะครับไอตัวล้อหลังเนี่ยนะครับ ตัวฐานของเขาเนี่ยเขาให้มากว้างอยู่แล้วครับทีนี้เราไม่ต้องถ่างแล้วตอนแรกที่พี่ฟอร์ดบอกว่าจะใช้แกน cotton bud ถ่างล้อหลังใช่ไหมทีนี้เราไม่ต้องถ่างแล้วครับเพราะว่าล้อเขาให้มากว้างแล้วนะทีนี้เราก็จะมาใส่ล้อกันเลยครับ ลองดูนะฮะว่ามันจะ ลงตัวไหมนะครับเดี๋ยวถ้าไม่ work ก็ปรับเปลี่ยนได้ทีหลังนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับก็ตัดแล้วก็บีบปลายเหมือนเดิมครับ อ่ะประมาณนี้ครับลองใส่ดูนี่พอดีเลยครับก็ได้ประมาณนี้แล้วนะฮะทีนี้ก็อย่างที่บอกครับกดไปเหมือนเดิมนะฮะกดเขี้ยวมันลงไปเหมือนเดิมครับหมามันก็จะเห่าหน่อยนะช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ครับหมามันเห่ามากๆตอนแรกอยู่ดีๆไม่เห่านะครับพอพี่ฟอร์ดกล้องมาถ่ายคลิปนี่เห่าทันทีเลยนะไม่เป็นไรครับได้อารมณ์แบบบ้านๆดีเนาะ <laughs> อ่ะใส่ล้อเรียบร้อยครับทีนี้เราจะมาติด decal กันแล้วครับเปลี่ยนล้อเรียบร้อยแล้วเราจะติด decal พี่ฟอร์ดเลือกใช้เป็น decal YouTube Hot Wheels Thailand เดี๋ยวจะติดไว้ที่ข้างตัวรถแล้วก็จะเป็นโลโก้พี่ฟอร์ดสายเปย์ด้านหน้าฝากระโปรงแล้วก็จะมีเป็นโลโก้อีกนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกันนะว่ามันจะสวย work ไหมนะครับผมก่อนที่เราจะติด decal นะครับก็ต้องเอา decal นะมาแช่น้ำก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น decal แบบพ่น clear นะครับก็แช่น้ำทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะเอาไปพ่น clear ก่อนนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งรอให้มันได้ที่นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาตัดแล้วก็มาแปะเดี๋ยวพี่ฟอร์ดลองดูซิว่ามันจะร่อนออกมาแล้วหรือยังนะครับอ่ะลองดูซิว่าจะได้หรือยังนะร่อนแล้วครับหลุดออกมาเห็นไหมมันจะหลุดออกมาแบบนี้ครับแล้วเราก็เอาไปแปะที่ตัวรถนะครับทีนี้เราจะใช้เป็นการ cotton bud นะเป็นตัวช่วยในการ ถูให้มันแนบกับรถนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งข้างนะฮะเดี๋ยวเรามาติดอีกข้างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวติดให้เสร็จเลยแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถนะครับผม
Streets not safe, but I never run away. Even when I'm away at work, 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 work. You don't gotta go to work, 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 work. Set me every work, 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 work. I took a pill in Ibiza. Show Avicii I was cool. And when I finally got sober, felt 10 years older, but fuck it, it was something to do. It was something to do. Yeah. It's just me, myself, and I. Solo ride until I die, 'cause I got me for life. I hate you, I love you, I hate that I love you.
You when I can't sleep. Right after coffee, right when I can't eat, I miss you in my front seat.
Don't want to, but I can't put nobody else above you.
Still got sand in my sweater, so my
Feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. My youth is yours, tripping on skies, sipping waterfalls. My youth is yours, run away now and forevermore. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Pain seeing the pleasure, nobody but you, body but me. I didn't know that I was starving till I tasted you. I'm tryna put you in the worst mood. I P1 cleaner than your church shoes. I milli point two just to hurt you. I already lamb just to tease you, baby. Pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder,
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รถ YouTube Hot Wheels Thailand ของพี่ฟอร์ดนะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาใส่กันนะฮะ แต่ก่อนที่จะใส่นะครับ น้องๆก็ควรจะเอาตัวบอดี้รถเนี่ยที่ติดดีคอแล้วนะครับ ไปพ่น clear ก่อน ไปพ่นแลกเกอร์ก่อนนะครับ เพื่อรักษาคุณภาพของดีคอเพื่อไม่ให้ดีคอมันแตกก็ต้องเอาไปพ่น clear นะฮะแนะนำให้เอาไปพ่น clear นิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฟอร์ดประกอบรถเลยแล้วกันนะครับ วิธีประกอบครับใช้ปลายกรรไกรวิธีใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม นี่คือคำถามที่เจอบ่อยที่สุดว่าทำยังไงถึงจะประกอบเข้าไปเหมือนเดิมได้ เพราะว่าตัวหมุดที่อยู่ตรงนี้มันติด พอเวลาเราเจาะหัวแรงมาใช้ปลายกรรไกรจิ้มลงไปแล้วก็คว้านครับ อย่างที่บอกค่อยๆคว้าน เพราะไม่งั้นถ้ามันหลวมเกินไปจะแก้ไขลำบากมากๆนะ พี่ฟอร์ดลองประกอบดูนะครับ ใส่กระจก แล้วก็ลองใส่บอดี้ดู ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวค่อยคว้านใหม่ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหานะครับแบบนี้ยังใส่ไม่ได้นะ ลองคว้านใหม่อีกสักรอบ
Grips on your waist, wrong way, back way. You know that I don't play.
ลองใส่ดูอีกรอบครับ
I don't ever run away, even when I'm away at work.
ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรถแต่งของพี่ฟอร์ดนะฮะในวันนี้นะครับเป็นรถซิ่งสายเปย์นะครับผมนี่มี YouTube Hotwheel Thailand นะฮะแล้วก็เป็นเบาะบายครับส่วนโลโก้ด้านหน้าก็เป็นโลโก้พี่ฟอร์ดสายเปย์นะครับผม ก็แค่นี้เองครับไม่มีอะไรมากเลยนะแค่นี้ก็สวยแล้วครับสำหรับรถซิ่งของเรานะฮะก็น้องๆลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับลองเอาไปฝึกหัดทำกันดูนะไม่รู้จะบอกอะไรแล้วเนอะเพราะว่าสอนกันไปหลายคลิปมากเดี๋ยวเหลือเขียนพวกไฟหน้าไฟท้ายนิดหน่อยเนาะแล้วมันก็จะมี roll bar ด้านในนะครับทำ roll bar ใหม่นิดนึงก็สวยแล้วแค่นี้เองนะครับสำหรับรถคันนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมีความรู้มาสอนให้กับน้องๆเพียงเท่านี้ฝากน้องๆกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยกดไลค์กดแชร์แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Pain, seeing the pleasure, nobody but you, body but me. I didn't know that I was starving till I tasted you.